วันนี้หนูก็ มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองแล้ว เนี่ยร้องไห้เพลงต่อไปหนูร้องไม่ได้ ขอร้องเพลงก่อน แล้วก็ ขอบคุณ ก็ ขอบคุณ for I นะคะ แล้วก็ ขอบคุณ 4EVE เหมือนกัน ทุกคน เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ บอกแล้วว่าร้องไม่ได้
อื่นขอบคุณคนด้านหน้าก่อนนะคะ เริ่มต้นขอบคุณเพื่อนๆ ทีมที่แข่งเต้นด้วยกันสมัย ยังเต้นไม่เป็นเลย เขามาวันนี้ด้วย ขอบคุณเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันนะคะ เขา support หนูมาตลอดเลยอะ ทั้งที่แบบเรียนไม่เก่งด้วย แล้วก็ทำงานไปด้วยแต่ว่าเขาก็มาในวันนี้เพื่อนๆที่ ยอม เลื่อนวันรับใบประกาศ เพื่อให้หนูมาแข่ง4EVE วันนี้ขอบคุณมากๆที่มา อีกกลุ่มหนึ่งขอบคุณ พี่ๆทีมทาราอะคาเดมี่ที่มาในวันนี้นะคะ เขาเป็นคนที่สอนหนูทำให้หนูมีความมั่นใจในตัวเองมากๆเลย เขานั่งตรงหน้าตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณคนทางบ้าน เอ้ย ขอบคุณพ่อ ลืมขอบคุณพ่อ พ่อนั่งตรงนั้นนะคะ Even at home, I might not speak much, but you know that I love you and thank you for understand me and let me be what I wanted to be. Thank you so much for coming. Also. แล้วก็สุดท้ายขอบคุณทุกๆคนที่มาในวันนี้ รู้ไหมบรรยากาศวันนี้มันเหมือนตอนเราแข่ง4EVE มากๆเลย ตอนที่เขาประกาศรางวัล เรายืนด้วยกัน7คน ตอนนั้นเราไม่รู้ชะตากรรมตัวเองด้วยซ้ำว่าจะไปยังไงดีวันต่อไปอะ แล้วพอ คือภาพนั้นมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มันเร็วเหมือนกันนะ ตอนนั้นเรามองหน้ากรรมการอะ หน้าพี่อยู่บอยทีเจพี่หวายอยู่เลย มองกล้องอะแต่วันนี้เราแบบ คนดูมามองเราเยอะมากเลย เขาแบบมาเพื่อเราจริงๆอะเขา
ทุกคนก็เหมือนกันนะ ทุกคนเก่งมากเลย มาให้กูกอดหน่อย เร็ว ขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อย เดี๋ยว
อย่า
อ่ะแต่ขอแตะหน่อย ขอแตะขอแตะขอแตะหน่อยอ่ะจับมือกันก็ได้มาจับมือกันจับมือกัน วันนี้มันเกิดขึ้นแล้วเห็นไหม โอ้ยกะจบเท่โว้ยวันเนี้ย เหมือนลืมว่าต้องร้องวันแรก
แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ คอย support พวกเราไปเรื่อยๆด้วย คือถ้าไม่มีทุกคนอ่ะ ก็ไม่มีพวกเราเหมือนกัน จริงๆนะคะ อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ
ค่ะก็ เพลงต่อไปอย่างที่พี่มายบอกเนาะเราก็แต่งมาเพื่อทุกคนนะคะ ก็ ไปค่ะทุกคนไปช่วยกันร้องกันนะคะ
เปิดแฟลชกันได้นะคะ
เพลงได้เลยพี่
ร้องเพลงนะคะ
หนูร้องเปิดอ่ะ
เธอจะพิมพ์หัวใจข้อความและทุกๆคำที่ได้ฟัง มันก็คงไม่พอให้เธอได้รู้ทุกความในใจ Yeah, yeah. คนที่บางทีดูเฉยชาคนที่ไม่บอกรักเท่าไร คนที่ทำเป็นแค่เพียงตัวให้เธอนั้นชม เธอจะรู้หรือเปล่ามันมีความหมาย Baby you better my life ให้วันนี้เป็นวันแรกของวันที่เหลือ ที่จะใช้ทั้งชีวิต รักเธอ ที่ทำให้ฉันคู่ควรอย่างนั้นของเธอ จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ รักเธอ Only forever.